วันที่ 26 กันยายน 2518
ให้ท่านที่เป็นราชภัฏ ผู้ลาบวช ทั้งหลาย ในการบรรยายครั้งที่6นี้ ผมจะกล่าวโดยหัวข้อว่าการเก็บความโกรธใส่ยุ้งฉาง ขอซ้อมความเข้าใจ ตลอดเวลาว่าเรากำลังพูดกันถึงเรื่อง ที่ได้ กล่าวเป็นหัวข้อย่อๆมาแล้วในการบรรยายครั้งแรก ว่าผู้ที่ได้ลาบวชชั่วขณะนี้ ควรจะ ได้รับอะไร ติดกลับออกไป ให้มาก เท่าที่จะมากได้ นี่เป็นประโยชน์ ให้มากเท่าที่จะมากได้ โดยแก้ความเข้าใจที่ว่า โดยแก้ความเข้าใจผิดที่ว่ามัน ต่างกันเป็นคนละเรื่อง คือเรื่องของผู้อยู่ เป็นนักบวช กับเรื่องของผู้ที่อยู่เป็นฆราวาสนะ มันต่างกันเป็นคนละ เรื่องเหมือนกับตรงกันข้าม นี่ผมก็พยายามพิสูจน์ให้เห็นว่าในระหว่างบวชนี่ ก็มาศึกษาหรือชิมลอง เรื่องของบรรพชิตชนิดที่เอาไป ใช้เป็นหลักทั่วไปได้ สำหรับมนุษย์ ควรตรงกับความมุ่งหมายของผู้ที่บวชเพียงชั่วคราว แต่ความรู้นั่นไม่ได้ไปตายด้านอยู่เพียง เรื่องเล็กๆน้อยๆใน เพศฆราวาส ความรู้นั่นจะ ก้าวหน้าขึ้นไปถึง ฆราวาสชั้นอุดมคติ กระทั่งเป็นฆราวาสผู้ บรรลุมรรคผล ในระดับของฆราวาสด้วย ฉะนั้นขอให้สนใจที่จะ จับเอาใจความ ในลักษณะอย่างนี้ให้ได้ให้มากที่สุด ตัวอย่างเช่นเรื่องปรทัตตูปชีวี ซึ่งเขาก็เห็นกันว่าเป็นเรื่องของเปรตของพระ ในวัดอยู่อย่างแคบๆเราก็แสดงให้เห็นว่าแม้อยู่ที่บ้านเป็นครอบครัวเป็นหมู่บ้านเป็นบ้านเมืองเป็นประเทศ ถ้ามีหลักอันนั้น แต่ใช้ก็ทำให้โลกนี้ เป็นโลกที่มีสันติภาพได้ง่าย มีความรักพื้นฐานที่ว่าทุกคนเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน แต่ว่าเราอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้ ซึ่งผมถือว่าอย่างนี้มันเป็นใน วิญญาณของสังคมนิยมอย่างแท้จริงอย่างสูงสุด ขอให้สังเกตดูดีๆ ข้อที่ว่าอยู่อย่างต่ำทำอย่างสูง คือให้มัน ไม่สะเพร่าในการที่จะ ลงทุนน้อย หรือต่ำ ได้ผลมากและสูง เดี๋ยวนี้มันอยู่ในลักษณะละลาย ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำฆ่าช้างเอางากันไปหมดทั้งโลก ทำลายโลก ทั้งในด้านวัตถุและจิตใจ หรือว่ามุนีเนี่ย มีได้ในเพศฆราวาสในที่ว่าครองเรือน โดยมีความหมายว่ามันเป็นผู้ รู้พูดน้อย แล้วผูกจิตอยู่กับ สันติ การเป็นเกลือกับธรรมชาติ คือให้มัน ตามธรรมชาติ ให้มันมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นกิเลส ของคนสมัยนี้มันมากเกินไปที่จะทำให้ คล้อยกับธรรมชาติ ไม่มีใครเชื่อคำพูดชนิดนี้ผมก็ทราบ อย่างที่ว่า มหาตมะคันธีก็พูดว่า อยู่กันอย่างหมู่บ้าน อย่าอยู่กันอย่างนครหรือมหานคร จะมีสันติภาพ กระทั่งว่าทอผ้าด้วยมือใช้เองทุกคนดีกว่าประดิษฐ์ในเครื่องจักรทอผ้าขึ้นมา ไม่มีใครเข้าใจ เพราะว่ามันละโมบในเรื่องรวยในเรื่องสวยในเรื่องอร่อยในเรื่องอะไรมากเกิน แล้วปัญหามันก็ มีมาก พอๆกัน แต่อยู่กันอย่างธรรมชาติเป็นหมู่บ้านเล็กๆกระจัดกระจายทั่วไปหมดอย่าไปอยู่กันอย่างที่กรุงเทพอย่างนั้น นั่นก็มีสันติภาพมากกว่า แต่ก็เรียกว่ามันไม่เจริญ แต่ทอผ้าด้วยมือใช้อยู่อย่าง เมื่อ100 ปีมาแล้วนี่ ก็หาว่าไม่เจริญ แต่มันทำให้คนอยู่อย่างสันติภาพ สันติสุขคือมันมีงานตามตัวกันมันไม่ทะเยอทะยานมาก อยู่อย่างประเทศทิเบตสมัยก่อนเนี่ยมีสันติสุขสันติภาพมากแต่เขาก็หาว่าล้าหลังที่สุดเลย มันพูดก็ไม่รู้เรื่องอย่างนี้ แต่ว่าเรายัง พอจะมองเห็นในบางแง่บางมุม ขอให้กินอยู่ นุ่งห่มอะไรที่ ให้มันยังเคารพต่อธรรมชาติให้มากเข้าไว้ และเป็นหัวใจพุทธศาสนา ในการเป็นอยู่ พอเป็นอยู่ห่างไกลจากธรรมชาติก็ค่อยห่างไกลจากหลักของพุทธศาสนา นี่ให้ชิมสิ่งเหล่านี้เมื่อบวชมันมีโอกาสที่ชิมได้ง่าย คงจะเข้าใจหรือพอใจบ้าง เอาไปสานต่อ หรือปรับปรุงให้มัน เข้ากับเรื่องของ มนุษย์แบบฆราวาส แล้วก็ เป็นสังคมที่กว้าง ทั้งโลกด้วย ที่วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง การสร้างยุ้งฉางใส่ความโกรธ หรือเก็บความโกรธใส่ยุ้งฉางไว้ ให้มากเท่าที่ทำได้ ระหว่างที่เราบวชถ้าเป็นพระเณรที่ดี ก็โกรธไม่ได้ ก็ถือเป็นหลักตายตัวทั่วกันไปหมดไม่ว่านักบวช ลัทธิไหนหรือศาสนาไหน ถือว่าความโกรธเป็นความเลวชั้นต่ำสุด สำหรับบรรพชิต อย่างในประเทศอินเดียนี่ก็ มีหลักทั่วไปอย่างนี้สำหรับบรรพชิต ที่เมื่อเรามาอยู่อย่างที่ไม่มีความโกรธรบกวน หรือรบกวนน้อยมันก็ได้ ความเย็น ความโกรธก็เหมือนกับไฟ ความไม่โกรธก็เหมือนกับน้ำ พูดโดยอุปมาเป็นอย่างนี้ ถ้าความโกรธมันก็ผิดธรรมชาติ ทั้งทาง ร่างกายและทางจิตใจ ทางร่างกายมันมีอะไรบ้าง ผู้ที่เป็นหมอเป็นนักสรีรศาสตร์นี่ก็รู้ดี ว่าในขณะที่มีความโกรธจัดในร่างกายมันเป็นอย่างไร พอที่คำนวณได้ว่ามันผิดธรรมชาติหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ การไม่โกรธคือธรรมชาติ เช่นเดียวกับทะเลเมื่อไม่มีคลื่นเป็นธรรมชาติปกติ พอมันมี พายุมีคลื่นนะดู มันต่างกัน <laughs> สักเท่าไหร่หลายร้อยเปอร์เซ็นต์ ควรจะศึกษาเรื่องความโกรธนี้ ให้มาก เรื่องหนึ่ง